สวัสดีครับ ตามคำขอหลายคนนะครับ จะให้ผมปลดล็อกคุกกี้รันให้ดูนะครับ ในเวอร์ชัน3.0.0 นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาโหลด ลิงก์ของคุกกี้รัน 2.0.4 นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่าง โหลดเสร็จแล้ว เข้าที่ Root Explorer เข้าที่ Data แล้วก็ หา Data อีกอันนะครับ จากนั้นหาของไฟล์ Cookie Run ไฟล์ Cookie Run นี่นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ นั่นนะ เข้าไปนะครับ คลิกเข้าที่ไฟล์ แล้วก็กด cdn เนี่ยนะครับ แล้วก็ paste นี่ แล้วก็ อันแรกนะครับ เลื่อนมาที่สุด จากนั้นเข้าไปที่ ดาวน์โหลดนะครับ ที่เราดาวน์โหลดไฟล์เมื่อกี้มานะครับ เนี่ยนะครับ ไฟล์เป็นแบบนี้ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ กดนี่ตัวนี้ อย่างนั้นกด zip view way อะไรนะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเรากดนี่ after แล้วก็อันแรก นี่นะครับ ไฟล์ เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ติ๊กไปนะครับ งั้นกดแตกไฟล์อีกรอบ นี่นะครับ go to นี่ให้จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนแรกไฟล์นี้จะไม่มีนะครับ ผมจะลบทิ้งไปก่อน ตอนแรกจะมีแค่ไฟล์นี้นะ ไฟล์เดียวนะครับ เรากด copy แล้วกดวาง หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นเรากดอันที่เพิ่ง copy เสร็จ เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์นะครับ โดยลบ ตั้งแต่ข้างหลังมาฮะ นั้นพิมพ์ไปว่า dxj นะครับ โอเค กดติ๊ก ติ๊ก copy กลับไปหน้าเดิมของเราครับ ของไฟล์ Cookie Run กดวาง นะฮะ จะขึ้นมาแล้ว กดติ๊กรอบนะครับ กดเมนูช่วยเหลือ กดตัวนี้นะครับนะ กดปุ๊บ เอาติ๊กข้างหลังออกทั้งหมดนะครับ โอเค ครับ เอาเป็นว่าเสร็จ เราเข้าเกมดูกันนะครับ คลิปนี้ผมก็เพิ่งทำได้ครับ ก็เลยมาลองลงกันดู เผื่อหลายคนได้ใช้ประโยชน์ในการเล่นได้นะฮะ ถามว่าตัวละครเก่าของผมหายไปไหนครับ ตอนนี้เข้าไม่ได้อยู่ ผมเลยสร้างตัวใหม่มาลองเล่นเฉยๆนะครับ